เหรอ
ใช่ เขาเรียกว่าพักเขาเรียกว่า roleplay พักผ่อนสมอง
โหสองตาเมื่อกี้นี่ไม่ไมเกรนจะขึ้น <laughs> โอ้ย
เล่นกันไปกี่ตาแล้วเนี่ย
สองตา
อีก5 นาทีรู้ว่าไม่ใช่อันนั้นมันรอดอเฮ้ยเราเล่นไปแล้วแฮ่
เออ แฮ่ คือตาเนี่ยมันจะตัดสินตรงต้นเกมนี่แหละ
เฮียแต้ม2.9 ล้านได้2 ล้าน ได้2 ล้าน 10โอ้ย3 ล้านอุ๊ยพอดีเลย
อ่อนอ่อนให้ อ่อนอ่อนให้หน่อยนะเหอะไม่เอาอ่ะกูไม่ปานี กูไม่ปานี
ฉันตัด
กูไม่ปา
carry
แดง
นี
ฝั่งนู้นเป็นตัวอะไรอะที่มินเจอ carry ฝั่งนู้นอะ
คาเฟนี
แคปฟินี่
คาเฟนี่
คาเฟนี่กับโอเมก้าโอเมก้ากินขาดเลยนะมิน
ใช่
ใช่
คาเฟนี่
แทง
ฝั่งนั้น
ยืนเลนคาเฟนี่ยืนเลนเหรอ
ใช่แล้วแล้วก็อยู่กับน้องน้องน้อยเนี่ย
เฮ้ยโอเมก้า โอเมก้าใจเย็น คุณเอมม่าคุณเอมม่าว่า
เอ้ยแย่แล้วอย่างนั้นต้นเกมอย่างนั้นต้นเกมเสียต้นเกมห้ามเสียเปรียบเด็ดขาด
ใช่แต่ตอนเนี้ยคุณ
เมต้นเกม
บอกเลยว่า
ไอริ
เดี๋ยวนี้ผมว่ามันก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่
ต้นเกมห้ามเสียเปรียบเด็ดขาด
คุณไอริ
ไม่ได้ถ้าต้นเกมเสียเปรียบคือจบเลย
ผมรู้สึกว่า
อย่าอย่าอย่า save save ไว้ก่อน
เอ้ยใจเย็นเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วความลบ
save save ไว้ก่อน
เอ๊ะไม่เจอ
เกือบความงานเราแล้ว
ความเงียบกับครอบงำ
ไม่เจอโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์เดี๋ยวเพนนี้ก็โกงนะ
ไม่เดี๋ยวโจ๊กเกอร์แผ่นนี้ก็โดน nerf แล้วไม่ใช่เหรอโจ๊กเกอร์แผ่นนี้โดน nerf แล้วนี่โดน nerf เรื่องไอ้โดน nerf เรื่อง passive น่ะ
ไอ้จ๊อบ คนนี้จ๋าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
มันโดนไงแค่ระยะนี้
โคเคยจักไม่โดน
เฮ้ยมันเสียมันเสีย sprint มันเสีย
ระยะสั้นลงเพราะว่า
sprint
ตอนแรกที่มัน buff มามันยิงไกลเท่าไวโอไงตอนนี้ก็
เออตบทีนึง
ถอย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 
10เมตรปกติ
คลิกสีมาคลิกสีมา
คิกซี่มาคิกซี่มา
แต่
อื้อหือ
มันโกงอยู่มันก็โกงอยู่ดีอ่ะ
โอ้ ย อย่าทำอเมริกาเลย
มันก็โกงอยู่จริง
อย่าทำหุ่นยนต์เลยนะ
มันสู้มันสวนทอนได้อ่ะ
โอเมกายังไม่อยากตาย
ถ้าทอนยืนไม่ดีอ่ะ
แต่ late game
น้องมากินน้ำ
อ้าว
ถ้าทอนถึงได้เต็มตัวก็หายเลยนะ
แข็งไปแล้ว
ถอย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 เลือดจะหมดฮัลโหลฮัลโหลเลือดจะหมด
โอเมกาต้องรอตัวนี้ ไอ้บักดำ โอเมกาถอยแล้วโอเมกาถอยแล้วโอเมกาถอยแล้ว
แล้วเมื่อไหร่เธอจะกลับมาเล่น RO ฉันยังรอคอยเธอมา
กลัวมากเลยเวลาแทงห้าวๆเนี่ย
ก็วันนี้แหละฉันจะกลับไปเล่น อุ้ยเหี้ย
โอเค โอเมกาถึงฐานแล้ว
ลีนะลีนะ
โอเมกาออกรบต่อ แล้วตัวจะพูดภาษาหุ่นยนต์อีกนานไหมเนี่ยยังไม่หยุดพูดอีกโอเคมันพูดภาษาหุ่นยนต์ต่อก็ได้
เป็นไงดราก้อนลาจัง9กิก <laughs> เยอะไหม
มันยัง
ลิง
น้อยกว่าเกนชินเยอะนะเกนชินแม่งเกือบ11เกือบ12กิกแล้วเนี่ย
โอเคโอเมกาเปิดแล้วลุยเลย
อันนี้ไงก็กรณีที่ใครเล่นเกมชิงไม่ได้ก็เล่นเกมนี้
ฆ่ามัน
เป็นอันดับ
แทนไง
ฆ่ามันอย่าให้มันรอด
หนึ่งที่กินสเปคและกินเมมสูงสุด
โอเคถอยก็ได้โอ้โอ้โอ้
แต่
โอเมกาจะแตก
แต่เกน
ฉัน
แล้ว
ชินในคอม 13นะ
มอบให้เกนชินฉันมอบให้เกนชินเพราะว่าถ้าเทียบกับ Call of Duty กับเกนชินไม่ไหว
เกนชิน ในคอม 13กิก
ทั้งที่กับเลิฟไลท์ทั้ง
เกนชินในคอม 13กิก
เทียบกับเลิฟไลท์กับ
เฮ้ย
จิน จะ
ใครจะเตะถอยเลยเดี๋ยวตายเอา
เมมมันกินเท่ากัน
ใบมันกลับมามันจะเข้าไปทำไมมันกลับมาในเอเวน
เมื่อวานเนี้ยฉันกลับไปเล่นปุ๊บอะไอ้อ่าเอ้ยทอนฉันเก็บ mega kill ได้สองตาติดเลยแล้วฉันก็ทำไม่ได้อีกเลย
โอโอนาคอมันเอาแล้ว
โอ้ยโอ้โห
โอโอปลาหมึก
อ้าวปลาหมึกมัน
มาสาดน้ำไฟแล้ว
ปลาหมึกมันเฮนชินแล้ว
คิดถึงมัวกันเลยตั้งแต่ขึ้น
แล้วมันเข้ามาทำไมเนี่ยฮัลโหล
อย่าหาวกันให้มาไอ้พวกเวทนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้โหเสียงหลงเลย
คอนมา เล่น เล่นมวยก็เจอแต่ตึงๆตลอดเลยแบบ
เสียงหลงเลย เสียงหลงเลยอุตส่าห์ทำเสียงหุ่นยนต์
อะไรก็ไม่รู้ เจอแต่ตึงๆตลอดไม่น่าขึ้นคอนมาเลย
บายบายไอ้พวกโง่
ขึ้นคอนทีรู้สึกชีวิตอยู่ยากขึ้นเลยใช่ไหม
แค่ Commander 5ฉันก็ว่าตึงแล้ว
กลับเข้าสมมติเสียงหุ่นยนต์ต่อ
ฉันคอนสิบดาวนี่คือแบบ
จริงไอรีมันต้อง
อยากจะลอง
โอเคจังหวะนี้
ชนะทางมาหรอกไม่ใช่เหรอแต่ทำไมมันสู
บางตา
โอเมก้า
สีกันจังเลย
นี่คืออยากจะเล่นรีแลกนะแต่แบบ
ก็อยู่กับอีชาพร้อมกับโปรเฟอร์บอล
คือแบบบางตานี่คือจะกดฮีโร่มาโยนๆเพื่อแบบมาทำคอนเทนต์สนุกแบบ
นี่แน่
เล่นสนุกสนุกสนุก
ทีหนึ่งไปแล้ว
แต่ก็ไม่รู้นี่
ถึงว่าทำไมดาวฉันลดรัวๆเลยขาดสวินเพราะเธอนี่เอง
เพื่อนๆเอามังกรดีกว่าเอามังกรเอามังกร ตีมังกรให้ตายแล้วเราค่อยไปบวกต่อ
ได้เลยได้เลย
โอ้ยรำคาญตัวเองว่ะรำคาญตัวเองว่าพูดเสียงหุ่นยนต์เนี่ยให้ตายเถอะ
เฮ้ยปกติก็พอแล้วจะหุ่นยนต์อะไร
หรือหรือควรไปอู้อู้ภาษาคนได้แล้วนะ เดี๋ยว เดี๋ยวฮาจะหงุดหงิดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมัวติดเล่น
เดี๋ยวฮาจะหงุดหงิดนะ
เฮ้ยเดี๋ยวตายแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋
อ๋อ
ยวจะฟังกินหน้าสตันโลเอา
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยฮาหงุดหงิดแล้วนะ
โอ้นาคอนมาโอ้โหมันมาฆ่า
นาคอนเข้ามาเหมือนห้าวเหมือนเก่งอือหือ
จอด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 
ตดตด
โอเมกาเกือบตายหาแล้วโอเคไปเติมได้ตอนนึง
อุ้ย
จะพูดภาษาหุ่นยนต์อีกนานไหม
สตรอเบอรี่แบบเตอร์
โอ้ยมันปลาทุ่งข้าวสาลี
ไม่ ฉันเองก็เริ่มรำคาญแล้วนะ
โอ้ยมันปลา
มีเชือกสอง
มันโอ้โหมันปลาเขาเรียกว่าอะไรมันปลาดอกซากุระมา คาเฟนี่
เอมม่าเล่นตัวอะไรอ่ะ
คาเฟนี่ฮะ
อันติซากุระสิ้นเปลือง
เอมม่าเล่นตัวอะไร
เล่นไฮยาเตะ
ไอ้เหี้ยเต้
แต่เอ๋หวัดดีหวัดดีหวัดดี
เฮ้ยโดนด้วยโอ้โหสวย
แต่ไฮเตะแผ่นนี้ก็ยังโอเคนะถือว่าแบบ
เฮ้ย
damage มันทำได้บ่อยๆนะถือว่าดีอ่ะ
แต่มันเบาอ่ะ
โอ้โห skill สอง stun ไม่โดน
อะไร
โอ้ยไม่นะมันเห็นชินแล้ว
แย่เลยครับแย่เอ้า
มันเห็นชินแล้วปลาหมึกเห็นชินแล้ว
มันเห็นชิมแล้วเฮ้ยคาเฟ่นี่แตกแล้วนะโอ้โหเสียดายว่ะ
ไอ้ยนาคอสมันรอดแล้วโอ้โหทำไมใบฆ่าไม่ได้
เออสวยน้องมึกสวย สวยน้องเฟอร์บอลสวยครับ
เฮ้ย
มึงจะกลับไปไหนครับกูไม่ให้กลับกูไม่ให้กลับไอ้สัตว์
เฮ้ยตันป้อมตันป้อมตันป้อมเอาป้อมเลยเอาป้อมเลย
เอาป้อมเอาป้อมครับใช่ของพี่ยืม
สวย เอาป้อม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่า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 มาเล่นอย่าเล่น
ใช่ของพี่ยืมไว้จ้า
<laughs> อ้าวทำ
ว่าใส่สกุลเกียวตาเลย
เล่น สลับสลับสลับ สลับ
สาราโฮเซลไม่ใช่อันนั้นมันห้าง
อ๋อ อยากไปก็ไม่บอกนะฮะ
เล่นอะไรของลินจังเนี่ย
อืม
โอ้ย
แต่ ตั้งแต่ลินโดนแฮกเฟซแล้วแบบแล้วลินเครียดน่ะลินก็เลยแบบพยายามหามุกแบบไอฟังมาไง
อ๋อ
ไอสั่งไม่ขามไอสั่งขาม
แป๊กที่สุดในบรรดาสามโลกฉันเคยได้ยินเลย
อารุโตะมีขามแต่ไม่ขามแหมเงียบเงียบเลย
อืม เฮ้อ เฮ้ย มีตรวจพบผีเสื้อหนึ่งตัวกับ กับ
300,000เพื่อนสู้ๆ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อายาถอย
ฮายาหายก็บอกว่าให้มาบนเธอไปทำไมข้างล่างเจ้าลิน ไอ้นาคอสนี่มันเล่นอะไรของมันอะ
โอ้โหเสียงนกหวีด นาคอสบอกกูมา
เสียงนกฉันก็ตกใจเสียงนกหวีดนะเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็มาดิ
อันนี้เป่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปลาหมึก
โอ้ยโดนอีกแล้วฮัลโหลฮัลโหล
มันกินชิ้นแล้ว
ฉันว่าเชียร์ต้องไปเล่นโจ๊กเกอร์กับชิซุโกะมันเหมาะกับเธอจริง
โอ้ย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 นี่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 
ไม่อ่ะ
ปกติเล่น
นี่นี่
ฉัน
แรง
ชอบทอนมากกว่าฉันโจ๊กเกอร์ฉันไม่ค่อยชอบอ่ะ
มันไปไหน
โทนโทนออฟทอน
มันไปไหนน้องหมึกลาก่อนครับ
ไม่หมายถึงว่าถ้าเล่นแรงอ่ะคือเล่นแรงเนี่ย
โทนออฟทอน โทน
ถอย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 
ความมันหลุดโอกาสมันหลุดน้อยมากเลยไงเธอ
ถอยครับถอย
ผมเล่นนี่คือแบบแทบไม่ได้แตะทอนเลย
แต่ฉันไม่มีโจ๊กเกอร์ไง
นี่ต้องเตรียมตัวฮีโร่ใหม่ที่จะมาเนี่ย
ตอนเล่นแรงเนี่ย ถ้าเล่น10 ตาจะได้เล่นทอนแค่3ตาที่เหลือส่วนมากก็เป็นพวกไอริโจ๊ก
คิดว่าโหดปะล่ะ
นี่ไอ้นี่
เกอร์ฟอร์เรนประมาณเนี้ย
มันสวยโอ้โหไอ้นี่โคตรโหด
สวย แต่อันนี้จะรอดหรือเปล่านี่อีกเรื่อง
เฮ้ยไอ้นี่รวดอยู่แล้ว
ลวด
ใช่แล้วไอ้นี่รวดอยู่แล้วรวดครับรวด
รอดรอด
เรา นี่พอเราพูด พูดอะไรกันเนี่ย
เออ <laughs> ผมว่าลินนี่น่าจะ ดื่มมาเยอะนะฮะ ดื่มเหล้าขาวมาเยอะ
เราดูช่องฟอฟันมาเยอะอะความเบลแบบเต็มที่อะ
ได้ทองไม่นาน
เปล่าหรอกที่ชอบดูช่องฟอนเพราะว่ามันทำโทคุเยอะไงเฮ้ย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 
อ่อนข้อให้หน่อยตัวเองไม่กูไม่ปานีกูไม่อ่อนข้อ
สังเกต
ต่อให้มันเป็นผู้หญิงแบบหน้าตาสวยน้ำใหญ่แค่ไหนกูก็ไม่ปานีเด็ดขาด
อ๋อ
ขอให้มันจริงเถอะสาธุ
คิดไปเองหรือเปล่าว่า
ยกเว้นตอนเป็นผม
damage ฮายาเตะกับคีมันเบาลง
ไม่อายูมูอะไร
ยกเว้น
มันเบาอยู่แล้วนี่นา
ช่วยด้วย
ถ้าเป็นอายุโมก็แล้วก็ยอมให้ได้ชนะไงล่ะ
อ๋อโอ้โหอีกคนชั่ว
อ๋อ
เพื่อเธอคนนี้คนเดียวเท่านั้นอ๋อ
ทำไม ทำไม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอื้อตาย
ทำไม
นี่ไงตายของจริงเลย
ทำไมรู้สึกแปลกๆกุลิโกะบอกว่าในเกมโมเมนต์คิสึคาสึเยอะมากแต่ทำไมเล่นมาเจอแต่คิโอคาสึวะอะไรวะเนี่ย
เน่ทำไมยังบวกกันอยู่ล่ะฮัลโหล
นาคอสข้างหลัง
โอ้โห โดนนาคอสเอ้ยนาคอสโดนปลาดาว
เอ้
ปลาดาวอัดหน้าหลับเลย
มันไม่ใช่ดาวมันคือสปอยเห็ด
อ่ะบอกว่าดาวกระจายไอริโถ
อ๋อนึกว่าสปอยเห็ดของน้องเกอิชาไม่ใช่อันนั้นมันผี
เกอิชาก็มา
นั่นมัน identity ไม่ใช่เหรอ
<laughs> มา หมดไม่ว่าอะไรเราเอามาลมยำเลยให้หมดอะ
ไอเดนติตี
โอ้เอามายำเอาเป็นยำรวมมิตรทำไมมันไม่อร่อย
เอามายำรวมมิตร
<laughs>
เจ้าโง่
ไอ้โง่โง่จริง โอเคเราเขาโอ้ยเกือบเสียงยนต์หลุดแล้ว
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะอย่าเพิ่งทำอะไรนะ ขอฉัน
เราไม่ทำ
ไม่ทำไม่ทำแต่เข้าไปนี่อะไรเนี่ย
ฉันไม่อยากทำแบบนี้
ไม่ทำแต่
ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้
ขอเวลาอีก5 นาที
ไม่นาน
<laughs> เดี๋ยวขอเวล
ตีมันคือ
ขอเวล 15 ก่อนเดี๋ยวรู้กัน
ไอรีไปแล้วนะครับ โอ้โห มึงบวกกันเลยเหรอมึงใจเย็นเฮ้ย กูเตือนพวกมึงนะไอพวกไอทีมเวน
เฮ้ย โอ้แต่คุณไอรีนี่จัดหนักจัดเต็มมาก
ใช่ไอรีโคตรแบบตอนนี้นึกถึงคาสมินเลยตอนนี้
เอา <laughs> นึกหนึ่งคาสมิน
ผมโยนครับผมไม่ได้แบกเน้นโยนไม่เน้นแบกเน้นโยน
เฮ้ย มันติดเฮดมันติดเฮด ติดเฮดเอือ
ลาก่อนครับ นาคอสมึงแพ้ละ
เจ้า
กูขอรับ
เฮ้ยเฮ้ยมีการเข้ามาโยก โยกซ้ายโยกขวาเล็กน้อย เฮ้ย ป้อมนี้มันต้องเสร็จเราดิ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยไปบนดีกว่าไปบนดีกว่าไปบนดีกว่า
จังลองไปฝึกเล่นตีมีดเออ ลินจังลองไปฝึกเล่นตีมีด
อะไรอะไรอะไรห้าวอ่ะ
แล้วลองไป
ได้สิ
ห้าวอ่ะฮะ ฮัลโหล
ได้สิ
ห้าวอ่ะ
ลาก่อนเอ้า
อ้าว ปิดป้อมซะเร็ว
โอ้โหเสียงนักเวโอ้ย
เว้ยจะทำอะไรอ่ะเมื่อกี้ฉันทำอะไรอ่ะ
อันติขึ้นมาพิฆาต
เมื่อกี้ฉันทำอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โห
เอาเลยครับเอาเลยครับมาหลอดใช่ครับกูหลอดป้อมแล้ว
นี้ ทางนี้ก็มันง่ายไงมันต้องส่งผิดสองรอบ
สนหน่อยสิฮัลโหล สนหน่อย มันมาแล้ว
ส่งผิดสองรอบเราก็ต้องมาส่งสัญญาณพูด
ลาก่อนมาหลอดคุงโอ้โหมาหลอดไม่แตกถอยจ้าจังหวะนี้อ้าว
อะไรนี่
โอ้กลางโล่รอครับกลางโล่รอโอ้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 ย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีเลือด ไม่มีเลือด
กูไม่โง่
<laughs> ใครก็ได้พาลินไปโรงพยาบาลที
อยากได้เกมหนีไปดูให้รู้มากเลยแต่ว่า เออไม่ดีกว่า เพราะว่าอย่างเรื่องโน้ตบุ๊กมัน เล่นไม่ได้
บอกแล้ว RV เวลาเราเล่นน่ะเราจะไม่เล่นแบบจริงจังเราจะเล่นแบบสนุกสนานแบบเฮฮาปาร์ตี้
นี่เฮฮามาก
หมดนี้ด้วยแหละ
ตอนนี้เลือดสูบฉีดแล้วเนี่ย
แล้วหมวยคิดไม่คิดด้วย
โอ้โห หาทำ
อย่าหาทำ คุณเห็นนาคอสนั่นไหม
เฮ้ยไอริ
ฉันจะไม่ให้ฉันจะ
เอา วิธีก็อยากแบบ
โอ้โหไอริโดนลุมโซมแน่นอน
เฮ้ยแต่อันนี้ถ้าเกิดของนั้นมากๆ4151ได้สบายสบายเลยนะ
ใช่เลย
ทำไมโดนซีซีหนักไปอะนะ
ใช่เลยแล้วฝั่งโน้นไม่มีด้วยนะ
ไม่อันติประชาซีไงแบบหมายถึงว่าเวลาแบบโน้ตบุ๊กปกติล้างได้
ติ วางพิฆาต
เฮ้ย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 
สวยสวยสวย
ไม่รู้ว่าจะ
เฮ้ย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 ใครสอนให้ทำอย่างนั้น
มันจะกดทัน
ลินใครสอนให้ทำอย่างนั้น
เปล่าสิ
ถ้าเป็นผมมากดทันแน่นอน
เอ้ยนี่แต่ ลิงก็ไม่ตายนะ
โหเป็นไง
เออ ไม่ตายก็ยังพอคุยกันได้ ตายสิ เออ
ดูสินะ ไอริโคตรแบกแล้วแบกแบบชิบหายวายวอดเลยอ่ะอุ้ยขอโทษ
ทำไมเรายังไม่ได้ป้อมวะ
ขอแล้ว
ทำไมเรายังไม่ได้ป้อมวะ
เย้อายุมุความสนิทเวล8แล้ว รอตั้งนานกว่าจะได้อัพบอร์ดความสนิท
เหยียดเค จริง
เออ
นี่เลเวลอายุโมของในเกมก็หลักร้อยฮะทะลุร้อยไปแล้ว
ๆทะลุร้อยนี่คือได้ตัวซ้ำเยอะนะฮะ
ใช่
อุ้ย
น้อง
เหมือนเห็นแสงแห่งชัยชนะ
ใช่แล้ว
มันไม่จริงใช่ไหมที่จะชนะแชมเปี้ยนชิพ3ตาติด
ใช่แล้วอ้าว
มันไม่จริงมันเป็นแค่ฝัน
เฮ้ยดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วจบได้จบได้จบได้เลยเฮ้ยถอย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วายวายกูจะเอาลิงกลางพ่อมึงล้อเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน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 
โอเคโอเคโอเค
ใบเหลือเลือดนิดเดียว
โอ้โหมันเอา ไบ ไบแบกกับไอรีแบกอันเนี้ยไบบอกกูมาแบก มาเดี๋ยว standby เอานี่เลย
เฮ้ย meta เอ้ยเดี๋ยวนะนาคอสออกไอ เขาเรียกว่าอะไรธนูไฟนี่จะดีป่ะนะ
ฮะ
ก็ดีมันจะ
ธนูฟาร์มเหรอ
ใช่ธนูฟาร์มเลย
ใช่
ถ้านาคอสธนูฟาร์ม มันต้องเกมต้นเกมมันต้องทำได้ดีจริงๆอ่ะมันจะเล่นได้ไม่งั้นเล่นไม่ได้เลยต้องช่วงต้นเกมมันจะถ้าต้นเกมมันนาคอสตายเยอะอะเล่นไม่ได้
ก็ตอนนี้ก็1-5 แล้วอะ
แต่นา
ไม่มีแก
นาคอส
คอสส่วนใหญ่ช่วงนี้นาคอสจะเล่นไอ้นั่นมากกว่าแล้วนาคอสจะเล่นขวานฟ้าเป็นหลักแล้วเดี๋ยวนี้
ตายไป
ขวานฟ้าหน้าดำ
ตอนนี้นาคอสจะเล่นขวานฟ้าเป็นหลัก
เยี่ยมไปเลย
เออ พูดถึงขวานฟาร์มมีใครรอเล่นซิลสายขวานนะบ้าง
ลองแล้ว
อย่างจ้า
ไม่
อะไรมันกิดไง
ไม่คุ้มบอกเลยว่าไม่คุ้ม
โหด โหดเฮ้ยผมเอาไปเล่นในแรงค์มันโหดโคตรโหดเลย
โหดเลย
ไม่มันไม่คุ้มอ่ะคือสำหรับพี่นะคือไม่เห็นด้วยเลยอ่ะ คือเอาขวานฟ้าอะขวานฟ้าคือมันโอเคคือมัน
แล้วผมว่ามันโอเคมาก
เฮ้ยปิดป้อมเล่น
โอเคในกรณีที่ว่า
ปิดป้อมเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เจอมันออกทอยกันเยอะเออถ้ามันออกทอยกันเยอะอะใช่
ถามทาง โย ไม่แน่ทีนึง
อันนั้นอะสมควรแต่ถ้ามันไม่ได้ออกทอยอ่ะมันออกแค่ไกลอาร์ standard อ่ะไม่ควร
ว่าไงวะว่าไงวะวัยรุ่นว่าไงวะวัยรุ่น
แต่ผมไปเล่น
วัยรุ่น
ว่าไง
มา
ทำไร
วัยรุ่นวัยรุ่นว่าไงวะ
มันสมข้อเสียซิลได้นะคือแบบปกติเวลาซิลมัน ulti แล้วมันฆ่าใครไม่ได้นี่คือแบบ
วัยรุ่นว่าไง ว่าไงแล้ว ก็มาดิ
อ้าวทำไม
มันตายเลยนะ
เฮ้ยเข้ามาจริงเข้ามาจริงเข้า
งั้นอ่ะ
มันโดน burst ตายเลยแต่แบบแต่พอซิลใส่ขวานนี่คือแบบมันมีโอกาสเล่นเยอะแล้วมันแบบ
มาจริงเข้ามาจริง มาดิไอ้โง่
เดินไปปามี
เฮ้ย
จบเกม
ตรงๆ
เฮ้ย
แล้วคือแบบเลือดสะท้อนนะแบบ
เฮ้ย เฮ้
โอเคกับซิลหลังปกติอะ
ย
แต่ต้นเกมเกมนำมา
ที่สาม ที่สามสามตามติดโอ้โห
ถ้าเกมตามคือแบบโคตรโนประโยชน์เลย
ขอบคุณครับรออะไร
ตบมือสิครับรออะไรโอ้โห มันชนะได้ยังไงวะนี่
เฮ้ยอะไรวะอย่าบอกนะชนะกันอ่ะ
ชนะ3ตาติดแชมเปี้ยนชิพ
ใช่แล้วสามตาติดเลย
โอ้โห
เฮ้ยดีจังวะ
ครั้งนี้จะเป็นตำนาน
โอ้โอ้โหอิดว่ะเฮ้ยอิดเลยอ่ะ
อิดเลยอ่ะต้องอิดโรยเลยแหละ
ก็กดกันสองคนแล้วแหละ
โอ้พวกเราไม่น่าทันแล้วล่ะ
แต่วันนี้ยังไม่ทันแน่นอน
เป็นไปได้
แล้วมันหมดแล้วด้วยมันหมดแล้ว
อ๋อมันมีรอบ4ด้วยนะวาลิน อ๋อไม่
ไม่เซตสินนั้น
ไหน
อ๋อไม่
เดียว มันจะมา
มันต้องรอสรุปเฉยๆ ต้องรอสรุป
เย็ดเที่หนึ่งเว้ย
โอ้โหเป็นไปได้
ยินดีด้วย
ในสุดก็นอน ในสุดก็นอนตายตาหลับทันทีไม่ใช่
เดี๋ยว
เวียไม่ตาย
ยังไม่ตายครับพี่
ยินดีด้วยยินดีด้วย
คาโยจีนมาโลต่อ
เออ
รอคนเขานอนกันหมดแล้วค่อย
เออ พี่
ลงคนนี้ก็ได้
จะจัด skin
โอ้โหเจ้าคน
skin คิริโตะปะ ที่มันจะมารอบสุดท้ายอ่ะ
ไม่เอา ไม่ไหวไม่มีตังค์รอบที่แล้วก็เพิ่งจะเกลือไปแบบเองด้วยเลยไม่เอาอ่ะรู้สึกแบบ
ผมก็อยาก